หนูกับเงินคืนพี่จะเอาอะไร เอ้ยกูอยากได้เงินคืนโอเคหนูรู้พี่อยากได้เงินพี่ให้เวลาหนูหน่อยได้ปะ ให้เวลาหนู3 เดือนได้สร้างชีวิตก่อนกูเห็นมึงโพสเงินโพสทองเมื่อไหร่มึงจะคืนกู หนูเข้าใจพี่ตอนเนี้ยหนูกำลังทำการตลาดอยู่หนูกำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่ถ้าพี่อยากได้เงินคืนพี่ใจเย็นหนูขอเวลาพี่3 เดือน พี่อย่าเพิ่งแบบทวงอะไรหนูได้ไหมแล้ว3 เดือนพี่มาจัดการหนูได้เลยถ้าไม่ได้คืน แต่ขอเวลาหนู3 เดือนให้หนูได้หายใจหน่อยพี่หนูการันตีทุกบาทของพี่พี่ได้คืนแน่นอนแต่ถ้าพี่ รอไม่ได้พี่ฆ่าหนูเลยจบพี่ฆ่าหนูเลยพี่มาฆ่าหนูกับลูกได้เลยพี่จะข่มขืนอะไรเรื่องของพี่เลยตามสบาย เพราะหนูยังไม่มีคืนตอนนี้ เจรจาสันติกับเจ้าหนี้ฮะ พูดดีนะฮะไม่ได้ไปด่าเขาว่ากูจะคืนมึงเองแหละมึงเงียบไปเลยไม่นะฮะพูดดีนะฮะเจรจาสันติกับเจ้าหนี้ทุกเจ้าโทรประนอมหนี้เจ้าหนี้ทุกเจ้าค่ะให้เวลาหน่อยนะคะโทรประนอมหนี้ปิดหนี้ค่ะครูติดแบ็คลิสต์ ไปย้อนดูได้ชื่อครูเป็นติดแบ็คลิสต์จริงๆนะฮะในอดีตก็ติดลบจริงๆอ่ะ ไม่ได้มาพูดเล่นๆนะฮะและการเปลี่ยน